สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัตนาใจสุข รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองศูนย์สาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำ เก้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดภูเก็ตค่ะ เชิญรับชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง วัดพระทอง หรือวัดพระผุด ที่มาคือ มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งได้ผุดขึ้นมาในวัดพระทองครึ่งองค์ และนอกจากนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์สถานวัดพระทอง เก็บรวบรวมวัตถุโบราณข้าวของเครื่องใช้ของชาวภูเก็ตในสมัยก่อนไว้มากมายด้วยค่ะ สอง อนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร หรือชาวภูเก็ตเรียกว่าอนุสาวรีย์ย่ามุกย่าจันทร์ เป็นวีรสตรีไทยที่ปกป้องเมืองถลางให้พ้นจากศึกสงครามเก้าทัพในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สาม ศาลเจ้ากะทู้ นับว่าเป็นศาลเจ้าจุดเริ่มต้นของประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตที่สืบต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งมีรูปปั้นเทพเจ้าไว้สักการะบูชาของชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งมีองค์เล่าเอี๋ยเป็นเจ้าของศาลเจ้า สี่ ศาลเจ้าแสงธรรม มีอายุนับกว่าร้อยปีสร้างตั้งแต่ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ บนถนนพังงา ห้า ศาลเจ้าจุ๊ยตุ่ย ที่มาของชื่อศาลเจ้า จุ๊ยแปลว่าน้ำ ตุ่ยแปลว่าครก สมัยโบราณ บริเวณหน้าศาลเจ้าจุ๊ยตุ่ยเป็นคลองกว้างมีน้ำมาก ชาวบ้านจึงสร้างกังหันขึ้น เพื่อใช้กำลังจากน้ำมาตำข้าวที่เกี่ยวแล้ว หก ศาลเจ้าพุดจ้อ ตั้งอยู่กลางเมืองภูเก็ต อยู่ติดกับศาลเจ้าจุ๊ยจุ่ย ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นเทพดาวนพเคราะห์ ไหว้เพื่อขอสะเดาะเคราะห์ ดาวนพเคราะห์หมายถึงดวงดาวทั้งเก้า ได้แก่ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู และเกตุ เจ็ด ศาลเจ้าบางเหนียว หรือศาลเจ้าต้าบูเก้ง เป็นที่เคารพนับถือของชาวภูเก็ตอีกศาลเจ้าหนึ่ง ต้าบู แปลว่าดาวเหนือ เก้ง แปลว่าราชวัง รวมกันหมายถึงพระราชวังดาวเหนือ แปด ศาลเจ้ากิ้วเทียนเก๊ง เชื่อว่าเมื่อร้อยปีก่อน ได้อัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์จากมณฑลกั้งไส้ ประเทศจีน มาเพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผัก เก้า วัดฉลอง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดชัยธาราราม และในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่าง เช่น หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ทุกคนที่ไปเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ก็ต้องไปกราบไหว้บูชาหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง
ค่ะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ เก้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดภูเก็ต และสุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากคำขวัญจังหวัดภูเก็ตค่ะ ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่มค่ะ ขอบคุณค่ะ